ก็คือพอเพื่อนขี่มาเสร็จไอ้พวกชุดนี้เลยแม่งมาเลยนะผมแม่งจอดปุ๊บแม่งบอกว่า เฮ้ยเมื่อกี้คุณมองหน้าผมมีอะไรวะอะไรเงี้ยผมก็ไอ้เหี้ยแล้วคือ ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมมากับผมเจสันสตูดิโอ อย่างเช่นเคยนะครับผมก็เอานะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จัดคลิปมันต่อไปเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้การไม่รอช้านะครับเพราะว่าอย่างที่บอกช่วงที่ผ่านมาก็เกเรพอสมควรนะครับผมไม่ได้ลงคลิปเลย ก็คลิปล่าสุดที่ลงไปก็ปทุมคงคานะครับผมลงไปเมื่อวันนี้ตอนเช้าใช่ไหมครับ ก็ยังขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ยังให้การตอบรับอยู่นะครับผมตอนแรกผมคิดว่าไม่น่ามีคนดูแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ พอเห็นรู้สึกว่ามีคนให้กำลังใจมีคนคอยสนับสนุนเนี่ยนะครับผมก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะ ก็เอานะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มีเรื่องเล่ามันๆนะครับผมมาให้เพื่อนฟังเช่นเคยนะฮะซึ่งเรื่องเล่าวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่ามันเหมาะสำหรับวันนี้จริงๆเพราะวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมฮะศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันลาใช่ไหมครับผม ก็วันนี้นะครับผมวันศุกร์เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนก็ต้องการจะพักใช่ไหมครับพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็ต้องหาอะไรผ่อนคลายทำเวลาเลิกงานนะครับผมอย่างเช่นการดื่ม drink อะไรอย่างนี้นะครับผมปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็เลยคิดคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเหมาะกับวันเพราะว่าผมก็ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับผมว่าจะทำเรื่องอะไรเพราะว่าถ้าจะทำแบบพวกประวัติอะไรเงี้ยก็ต้องไปหาข้อมูลอีกนะครับผมเพราะมันจะนานอะไรอย่างเงี้ยผมกลัวผมเปื่อยนะครับผม feel กำลังมาก็เลยจัดให้เพื่อนเลยนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผับสมัย ตอนผมเรียนนะผมเป็นผับเด็กช่างนะครับผมว่ามันมีผับอะไรบ้างนะครับผมแล้ว feel ประมาณไหนนะครับผมก็คือผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้มันยังมีกลิ่นอายอย่างนั้นอยู่หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ส่วนใหญ่ที่ผมเห็น มันก็ไม่มี feel เหมือนที่ตอนที่ผมเรียนนะผม feel แบบร้านเหล้าที่ผมเคยไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่มันไม่ใช่ผับนะครับผมมันเป็นเหมือนร้านเหล้าอะไรอย่างงี้นะฮะก็เอาแล้วผมจะเป็นยังไงนะครับผมเรื่องเล่ามันจะมันฮาสนุกหรืออะไร ห <laughs> รือไม่สนุกนะครับผมแค่ไหนนะครับผมยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ให้เจสันสตูดิโอด้วยแล้วกันนะครับผมก็เอาละครับผมเพื่อไม่การไม่เสียเวลานะฮะ ไป ก็เอาแล้วผมก่อนที่ผมจะไปเล่านะฮะก็ต้องบอกก่อนว่า จริงๆเนี่ยนะครับผมส่วนตัวแบบผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบเที่ยวอะไรขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าตังค์มันก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมฮะในสมัยก่อนนะฮะก็รู้สึกว่าไม่ได้เที่ยวอะไรขนาดนั้นแต่ว่าที่ไปก็คือไปเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าช่วงวัยรุ่นแล้วก็ ต้องการไปหาเที่ยวไปหาสาวเนี่ยผมไปเลยสาวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะก็คือ เราจะมาพูดถึง เรื่องร้านเหล้าสมัยก่อนนะผมว่าร้านเหล้าเด็กช่างเนี่ยมันจะมีที่ไหนบ้างสำหรับส่วนตัวผมนะถ้าเกิดเพื่อนแบบ มีร้านเหล้าแถวบ้านที่เป็นยุคนั้นนะครับผมเรารู้สึกว่ามันสนุกหรือว่ามันฮามีเรื่องเล่าอะไรก็แชร์กันได้นะครับผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะฮะ ก็ถ้าเกิดผมอะคือต้องบอกว่าผมไปเที่ยวครั้งแรกอะคือผมไปเที่ยวตอน16เลยนะครับผมเพราะว่า เหมือนกับว่าจริงๆแต่ก่อนผมไม่ได้เป็นคนเกเรนะครับแต่ก่อนผมตอนผมเรียนม.ต้นผมก็แบบ สายนักกีฬานะครับผมเตะก็เลิกเรียนอะไรอย่างนี้แต่ด้วยแบบพอเรา <laughs> ก้าวเข้าไปเรียนปวชใช่ไหมแล้วก็แบบว่าแน่นอนครับผมไปกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งร้านแรกที่ผมไปเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นท่าฉลองนะครับผมก็คือ ร้านนี้ก็คือมันปิดไปนานแล้วนะครับผมถ้าเกิดใคร รุ่นๆก็จะได้ยินชื่อก็จะคุ้นหูเลยนะครับผมก็ feel นั้นก็โอ้โหต้องบอกว่า มันก็จะพูดยังไงผมไปแล้วผมก็เมาแอะแล้วนะครับผมก็แบบภาพบรรยากาศก็จำไม่ค่อยได้นะฮะก็คือมันก็ feel เหมือนประมาณแบบว่า ก็ดนตรีสดดนตรีก็จะแบบว่าเพลงแบบพวกเหมือนประมาณแบบว่าตอนนั้นก็จะมีพวกสแตมโจอี้บอยใช่ไหมไอโอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาหรือแบบขอสักคนที่มีหัวใจตอนนั้นก็คือแบบเพลงพวกนี้ก็คือแบบจะเป็นเพลงติดหูเลยนะครับผมแล้วก็ อยู่ก่อนเลยได้ไหมก็คือแบบตอนนั้นนี่คือแบบโอ้สุดตีนนะครับผมช่วงเพลงแบบเพลงประมาณเนี้ยคือมันเพิ่งออกประมาณเนี้ยช่วงรุ่นๆเนี้ยนะฮะ แต่มันก็จะมีหลายร้านนะผมจะส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมไปผมจะไปฝั่งอ้อมน้อยฝั่งอะไรมากกว่าทางนั้นนะฮะที่ผมไปนะฮะผม แต่ร้านที่ผมรู้สึกว่าแม่งคือแบบดงเด็กช่างจริงนะครับผมที่ผมส่วนตัวนะฮะถ้าเกิดใครมีที่อื่นก็ลองแชร์มาได้นะฮะผมว่าน่าจะเป็นซิงค์นะครับผมซิงค์พานะครับผมคือชื่อนี้นะฮะถ้าได้ยินเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นเด็กช่างในยุคเมื่อประมาณสัก 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าโหหูผึ่งเลยนะครับผมนะ ไอซิงค์บาร์เนี่ยต้องบอกกันเลยนะครับว่ามันเป็นศูนย์รวมนะครับผมศูนย์รวมแบบ เด็กช่างแบบเหมือนเด็กช่างยุคพี่เต๋าสมชายเลยอะไรอย่างงี้ก็ว่าได้นะเพราะว่ามันจะแบบยังไงอะ คือเดินเข้าไปอะผมรู้สึกว่าแบบโอ้โหแม่งมีแต่แสกกลางอะนะผมแสกกลางผมป่าบ่านะครับผมแบบ ก็คือ เรียกว่าอะไรวะ เหมือนเราหลุดอยู่ในยุค90นะครับผมเหมือนเราแบบขึ้น time machine นะฮะ feel อย่างนั้นเลยนะครับผมแล้วแน่นอนครับผมเด็กช่างเนี่ย พอเมาเสร็จเนี่ยแม่งก็เขย่ากันในร้านเลยนะครับผมว่าโหขวดลอยไปลอยมานะครับผมคือจริงๆต้องบอกว่าครั้งแรกที่ผมไปที่ซิงค์นะครับผม ซิงค์บาร์เนี่ยไอ้ร้านเหล้าเนี่ยนะครับผมมันอยู่สายแถวสาย4ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าปิดเปิดเป็นร้านอะไรหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจก็คือตอนนั้นที่ผมไปอ่ะมันคือวันเกิดผมนะครับผมแล้วเหมือนกับว่าเพื่อนผมก็ลองเฮ้ยร้านนี้มันดังนะอะไรอย่างเงี้ยลองไปดูอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อาจตัดใจไปบ้านผมอยู่พระราม2นะครับผมก็บินรถไปนะฮะก็พอสมควรนะฮะระยะทางแล้วก็บินรถไปนะครับผมพอไปเสร็จเนี่ย feel แรกเนี่ยสมัยก่อนก็แบบร้านเหล้าทั่วไปก็จะแบบปั๊มมือใช่ไหมฮะแต่มันตอนนั้นที่ผมเที่ยวมันก็ไม่ได้ตรวจบัตรนะฮะน่าจะโดนอย่างนี้หรือเปล่าคือวัยรุ่นมันก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเพราะว่าจริงๆ ถ้าอย่างร้านเราเนี่ยมันก็ต้อง20ใช่ไหมฮะก็ถึงจะเข้าได้ฮะแต่ก่อนนั้นผมก็16อยู่ตอนนั้นนะตอนป.1 เอ้ย <laughs> ตอนปวช.1นะตอนป.1นะฮะก็คือผมก็เข้าไปคือเข้าไป feel แรกตอนแรกบอกเฮ้ยไอ้เหี้ย ใช่ป่าวะอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นผมก็ใส่เสื้อโรงเรียนไปด้วยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ แต่มันไม่ได้เสื้อแบบอลังการนะมันเป็นเสื้อ Sport Day นะผมมันก็แบบสลักเล็กๆตรงเนี้ยนะครับผมก็คือจริงๆถ้าเกิดคนไม่นี่ก็ไม่รู้หรอกนะฮะผมก็ไปถ้าผมรู้ผมไม่ใส่ไปนะเอาจริง <laughs> เพราะว่าส้นตีนเท่านั้นนะครับผมมีโหศูนย์รวมสยามราชสิทธิ์ สาครโห กรุงธนพกทโอ้โหแบบแม่งแบบทางนั้นน่ะนะครับผมก็คือปินแรกเงี้ยนะครับผมก็เข้าไปนะครับผมตอนแรกผมก็เฮ้ยเหี้ย ยังไงวะเนี่ยแบบแต่ละโต๊ะก็คือแสกกลางป่าบามาเลยนะครับผมก็นั่งนะครับผมนะไป พอไปเสร็จปุ๊บโอ้โหแล้วเพลงแม่งแบบมาเพลงแบบไอ้นี่ทางนั้นเลยอ่ะจังหวะโยกแบบโจโจนะครับผมคล้ายๆกับพวกเพลงเลเก้เพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นเพลงอย่างนั้นนะครับผมจะแบบ ก็คือต้องบอกว่าอะไรอ่ะมันจะไม่ใช่แบบเหมือนกับแบบตืดตืดอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะครับผมมันก็จะเป็น feel แบบว่าร้านเหล้าดนตรีสดแล้วก็ feel ร้านนั้นเนี่ยจะบอกว่ามันจะเป็น ตรงกลางเนี่ยมันจะเปิดโล่งนะครับผมเวลาฝนตกเนี่ยคือผ่าตรงกลางเลยนะครับผมแต่ข้ามมันก็จะอยู่ในหลังคาใช่ไหมฮะก็คือ ผมไปตอนแรกผมก็ไอ้เหี้ยเอาแล้วแบบ มันก็นั่งมองมองโอ้โหแบบแม่งนี่แต่เด็กช่างนะครับผมมันก็มองมองมองพอจังหวะเมาแล้วไปเป็นนัวหน้าเวทีนะครับผมไปเต้นตื้อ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 เดินนะครับผมจังหวะนั้นก็ไอ้จักกิมจิ้งจกตุ๊กแกนะครับผมมาหมดเลยนะฮะก็คือตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าโหเหี้ย feel แม่งเจ๋งว่ะอะไรเงี้ยแล้วคือแบบว่าโหสาวๆว่างานดีมากนะครับผมแถวนั้นนะครับผมแล้วก็ไปนะครับผม ไปครั้งแรกเนี่ยต้องบอกว่าจบบริบูรณ์นะครับผมเราไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรนะครับผมทีนี้ รู้สึกว่าร้านนี้แม่งเจ๋งดีว่ะอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วเพื่อนผมอ่ะมันเพิ่งไปเชื่อร้านเหล้าครั้งแรกตอนนั้นเนี่ยแล้วคือทุกคนออกมาหมดแล้วแม่งก็แบบตามหาแม่งอยู่คนเดียวนะครับผมก็ไปเต้นหน้าเวทีนะครับผมก็คือไปนัวเขานะฮะผมก็ไปดึงมันออกมานะครับผมทีนี้เราก็กลับบ้านกันไม่มีอะไรนะครับผมทีนี้พอครั้งที่สองนะฮะเราก็ไปกันอีกนะครับผมแต่พอไปเนี่ยคือก่อนหน้านี้ผมไปวันหนึ่งอ่ะคือมันเขาบอกแม่งยิงกันนะแต่ยิงกันข้างนอกนะครับผมก็เลยแบบเฮ้ยเหี้ยใช่เหรอวะอะไรเงี้ยเราไปตอนนั้นมันก็ไม่ได้อะไรนี่หว่าอะไรเงี้ยนะฮะผมก็เลยไปนะครับผม พอครั้งที่สองเนี่ยแหละครับโอ้โหความบรรลัยมาเกิดเลยฮะตอนนี้ก็คือเพื่อนผมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเต้นของมันปกติแต่ด้วยที่หน้าตามันโกส้นตีนเนี่ยมันหล่อนะครับผมก็คืออาจจะไปแบบไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปสะดุดตาใครหรือเปล่านะครับผมก็คือมันก็เหมือนกับว่ามันเดินไปเข้าน้ำนะผมแล้วมันก็บอกว่ามีคนหนึ่งเดินชนมันนะครับผมแล้วมันก็ มาบอกมันก็เดินมาบอกผมนะเฮ้ยเนี่ยตอนนี้อะไรเงี้ยผมก็เอาละนะครับผมคือพูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับผม ขวดโซดาเนี่ยแม่งล่อนข้ามหัวผมอะไปโต๊ะหนึ่งอะปุ้งโอ้โหพักเดียวสงครามโซดาพุ่งแม่งพุ่งแม่งพุ่งแม่งแล้วผมไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยมันก็โอ้โหปากันยับเลยนะครับผมทีนี้เราก็วิ่งออกมานอกร้านนะครับผมดึงตอนนั้นผมน่าจะไปกันประมาณสัก 4-5 คนเลยแล้วคือแบบโอ้โหตอนนั้นมันอยู่ดงแล้วผมก็มุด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 แล้วออกมานอกร้านเลยครับผมทีนี้ ไอ้ชุดพวกนั้นเนี่ยนะครับผมมันก็มานะครับผมคือที่มันมาตอนแรกอะคือจริงๆพวกผมจะรอดแล้วนะครับผมคือเหมือนกับว่าพวกผมอะขี่รถไปจอดดูเอ้ยจอดรอข้างเหมือนกันรอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมก็คือพอเพื่อนขี่มาเสร็จไอ้พวกชุดนี้เลยแม่งมาเลยนะผมแม่งจอดปุ๊บแม่งบอกว่า เฮ้ยเมื่อกี้คุณมองหน้าผมมีอะไรวะอะไรเงี้ยผมก็ไอ้เหี้ยเราคือเราก็ไม่คือด้วยความที่เรายังละอ่อนนะครับผมแล้วก็แบบว่าไม่รู้สถานการณ์ว่าเราต้องทำยังไงนะครับผมพอพักหนึ่งนะครับผมแม่งพูดจบบอกแล้วมีอะไรอ่ะนะครับผมทีนี้พวกแม่งลงมาเสร็จแต่จังหวะแบบคือต้องบอกโดนดีมากนะครับผมไอ้อีกฝั่งหนึ่งอ่ะไอ้ตรงข้ามนะผมแม่งยิงกันปุ้งวางปุ้งวางปุ้งวางโอ้โหทีนี้วงแตกกันหมดเลยครับผมวงแตกวงตีนแตกบิดรถนะครับผมกลับบ้านมานะผมเลยโอ้โหเหี้ยเกือบตายเลยสัตว์ก็คือแล้วผมก็ได้ข่าวมาเรื่อยนะผมว่าแบบผับไอ้ร้านนั้นเนี่ยนะครับผมแม่งหนักกันทุกวันเลยอัดคือมีเล่นที่ไหนเล่นกันตลอดนะครับผมก็คือมันจะเป็นแบบ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบจะพูดยังไงอ่ะมันไม่ใช่แบบว่า เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรวะมันก็เหมือนกับว่าเป็นอีก feeling หนึ่งนะครับผมในการเที่ยวร้านเหล้าในยุคนั้นนะครับผมและยุคนั้นเนี่ยโหมันก็มีหลายร้านนะขำๆขำๆก็นั่นขำๆน่าจะปิดไปแล้วนะครับผมแล้วก็แบบพวกลินมาแต่ตอนลินมาน่าจะมาตอนหลังนะครับผมก็คือมันจะเป็น feel ประมาณนี้แหละคือร้านเหล้านะครับผมในยุคของผมนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ ถามว่าตีกันผมก็บางมันก็มีอยู่แล้วนะคนเมาอะนะครับผมแต่ว่าที่ผมว่าแม่งคือดงเด็กช่างร้านเหล้าที่เด็กช่างที่ผมว่าแม่งเป็นเด็กช่างที่สุดนั่นก็คือซิงนะครับผมซิงบาร์แล้วผมไปจำมาขึ้นใจนะครับผม <laughs> แต่ถ้าให้ไปตอนนี้ก็ไม่ไปนะผมไปโดนเด็กกระทงกระทืบอีกผมก็ยกมือไหว้ไม่ทันนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมมีร้านเหล้าแล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ตอนสมัยไปเที่ยวนะครับผมก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผมแต่ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมอาจจะเป็นการแบบมันก็ไม่ให้มันขาดตอนนะครับผมก็จะพยายามทยอยแล้วปล่อยคลิปมานะครับผมก็เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ <laughs> ก็ไม่มีสาระอะไรนะครับผมมันมาบ่นให้ฟังเฉยๆนะฮะก็จะประมาณนี้แล้วก่อนนะฮะประมาณนี้ไปก่อนจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะจะมีอะไรมันๆให้เพื่อนๆฟังนะครับผมรอติดตามกันได้นะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมเจสันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ